ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายสิทธิกร ธงยศ สมาชิกวุฒิสภากลุ่ม 19 จากจังหวัดนครพนมครับ ผมมีเรื่องหารือท่านประธานครับฝากไปยังกระทรวง คมนาคม และกรมทางหลวง นะครับ ซึ่ง มีปัญหาการเกิดอุบัติเหตุ บนท้องถนนหลวงนะครับตอน นาประชัยถึงดงบัง นะครับซึ่งสภาพถนนเนี่ยนะครับเดิมทีเนี่ยเป็นแบรีเออร์ นะครับสูงประมาณ 80 เซน นะครับภายหลังก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับ ทางกรมทางหลวงได้ออกแบบ จุดกลับรถนะครับที่ได้รับมาตรฐานและก็เป็นไปตาม มาตรฐานความปลอดภัยของทางด้านวิศวกรรม แต่หลังจากที่กรมทางหลวงได้เปิดให้บริการแล้วนะครับ ก็มีประชาชนได้ร้องเรียน นะครับว่าที่จุดกลับรถมันไกล นะครับ ดังนั้นนะครับทางกรมทางหลวงจึงแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับได้ทำการเจาะแบรีเออร์ นะครับเป็นช่อง กว้างประมาณ 3 เมตรนะครับซึ่งช่องดังกล่าวนั้นนะครับ ก็สามารถที่จะกลับรถได้ระหว่างมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์นะครับ ซึ่งช่องดังกล่าวเนี่ยนะครับเจาะเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามหลักวิศวกรรม นะครับสภาพถนนก็ยังไม่มีการตีเกาะสีนะครับฉะนั้นเวลารถที่จะกลับนะครับก็จะชะลอแล้วก็เลี้ยวกลับอย่างกระทันหัน ฉะนั้นรถที่มาสวนทางด้านหลังนะครับก็จะระมัดระวังไม่ทันหรือว่าเบรกไม่ทันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุ ส่วนด้านหน้านะครับก็ ในเมื่อที่ว่ากลับรถหัวรถที่กลับรถมันก็จะออกมาพ้นถนนนะครับเช่นเดียวกันนะครับก็ไม่มีเกาะสี นะครับฉะนั้น ผมนำคลิปวิดีโอ มาเสนอไม่ทันนะครับ ก็เลยว่าต้องได้อภิปรายนะครับ เมื่อประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็มี เกือบจะเป็นอุบัติเหตุ นะครับเพราะว่าการกลับรถที่ไม่ได้เป็นตามหลักวิศวกรรมนะครับทำให้ สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ และที่ผ่านมานะครับเส้นทางนี้นะครับที่ผมได้ นำเรียนท่านประธานไปนะครับก็เกิดอุบัติเหตุหลายครั้งนะครับสืบเนื่องมาจากว่า จุดกลับรถที่ดัดแปลงขึ้นมานะครับ ทำให้พี่น้องประชาชน ในละแวกนั้นนะครับได้ สัญจรหรือว่าใช้ช่องนี้กลับรถก็เกิดอุบัติเหตุนะครับบาดเจ็บสาหัสก็หลายรายฉะนั้นจึงวิงวอนท่านประธานนะครับไปยังที่กรมทางหลวงนะครับช่วยดำเนินการหาวิธีแก้ไขถ้าเกิดว่าท่านจะใช้ช่องเหมือนเดิมนะครับก็อยากจะให้ตีเกาะสี นะครับหรือหาจุดที่ แจ้ง ให้กับผู้สัญจรได้ว่านี่คือจุดกลับรถนะครับมีป้ายอะไรชัดเจนนะครับถ้าเกิดปล่อยเป็นแบบนี้ก็จะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซากต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Senate Channel ด้วยนะคะ